สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรายังอยู่บ่อป่าดงดิบครับ ตอนนี้ก็เกลี้ยงแล้ว <laughs> เกลี้ยงจากป่าแล้วครับ น้ำออกครับ น้ำซึมตลอดเวลาเราต้องรีบตักรีบขุด เดี๋ยวมันจะเป็นตะเข็บอีกครับ ไป โอ้ ขึ้นแบบชันๆครับ สบายๆชิวๆทางแข็งๆครับ เครื่องนิ่มเลยครับคันนี้ เนี่ยฝาตรงนี้ เขาน่าจะไปโดนเบียดอะไรมานั่นเป็นตุ่มๆตะปุ่มตะป่ำรอยเคาะ แต่ส่วนอื่น 100% หมด <laughs> ไม่มีปัญหา แต่สีเขาซีดนิดหน่อยครับ ตอนนี้เขาทำสีบั้นท้ายมาใหม่นะ 14,000 ชั่วโมงครับ คันนี้ แต่ใช้ดีมากครับ รถคันนี้ ไม่จุกจิกประหยัดเชื้อเพลิง ยิ่งใช้ยิ่งดี <laughs> สำหรับค่ายโกบิโก้ครับ แต่ช่วงเราเอามาก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ สายก็ปกติธรรมดาครับ เปลี่ยน roller ใหม่หมดเลย เปลี่ยนล้อนำแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร นอกนั้นก็เดิมๆครับ แต่เหลือแต่โซ่ช่วงนี้มันพอใช้ได้อยู่ ว่าใช้ได้อีกประมาณ1 ปีครับ น่าจะเปลี่ยนใหม่ เพราะว่ามันเริ่มยืดหมดแล้วครับเดินมันดังเสียงมันดังมาก เวลาเดินครับ เราใช้งวดอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ 30,300 <laughs> ต่อเดือนครับสำหรับงวดคันนี้นะ ราคาของเขาอยู่ที่ 1,700,000 ครับ เกือบ 1,800,000 แต่ว่าไม่ได้ซื้อสดนะ ผ่อนครับ 4 ปี ในการผ่อน อันนี้ก็ผ่านไป1 ปีแล้ว1 ปีกว่าแล้วครับแป๊บเดียวเอง ก็เหลืออีก3 ปี เนี่ยถ้ารักษารถนานๆให้รถดีๆรถคันนี้ใช้ได้นานเลยแหละ และอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่คนขับด้วยครับเขาจะทนุถนอมให้หรือเปล่า แต่ จานปอนี่ขับรถ ค่อนข้างจะ ดูแลรถดีอยู่ ดูแลรถใช้ได้ ขุดสระก็โอเคครับ เห็นไหม ฟันเป็นรอยฟันเลยครับ เห็นไหม เหมือน slope เห็นรอยฟันนี่มันสวยนะ ไม่ต้องปัดครับ ไปเจ้าน้องบอกนาวครับ จะขึ้นแบบเชิมๆครับ จะรอดหรือไม่รอด <laughs> อ๋อสบายสบายชิวๆครับ โอ้อยู่ตรงนี้เวียนหัวเลยนะมันลึกเกิน ลึกมาก